สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการ PeaceBeWithYou สันติสุขอยู่กับคุณ ซึ่งเป็นรายการที่ทางสื่อมวลชนเสียงสันติ ผลิตขึ้นมาเพื่อเป็นสื่อส่งถ้อยคำหนุนใจ ถ้อยคำแห่งความหวัง และส่งมอบสันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์แก่คุณผู้ฟังค่ะ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 เรื่องราวสาระข้อคิดจากรายการจากบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่ทางรายการได้ไปสัมภาษณ์ชีวิตของคริสตชนแต่ละท่าน ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนี้ คงจะช่วยให้คุณผู้ฟังได้รู้สึกผ่อนคลายความตึงเครียด ความวิตกกังวลไปได้บ้างนะคะ และก็เป็นความจริงที่ว่าค่ะคุณผู้ฟัง ยังมีผู้คนมากมายในโลกนี้ในประเทศไทยของเรานี้ ที่เป็นทุกข์มีชีวิตที่อยู่ในความยากลำบากร่วมสู้วิกฤตโควิดไปด้วยกันกับคุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราอาจจะเผชิญปัญหาสิ่งต่างๆมากมายในชีวิต ความท้อใจ ความอ่อนล้าในการดำเนินชีวิต ย่อมเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ที่เราไม่อาจหลีกพ้น อย่าให้ปัญหาต่างๆเป็นอุปสรรคในการก้าวเดินต่อไป อย่าให้ปัญหาทำลายชีวิตของเราค่ะ ขอพระเจ้าทรงช่วยเรา เสริมกำลังเราผ่านการอธิษฐานของเราให้เกิดสันติสุขในใจได้ ท่ามกลางปัญหาและความทุกข์ค่ะคุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ทีมงานเสียงสันติขอส่งความรักและความห่วงใยมายังคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ผ่านเสียงเพลง แล้วเราจะกลับมาพบกับบุคคลแห่งสันติ Person of Peace กันในช่วงต่อไปค่ะ
ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียง กระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่ง ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไป ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหู เราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว
My peace I give unto you.
คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของรายการในวันนี้ เป็นสตรีที่มีบุคลิกเข้มแข็งและเชื่อมั่นค่ะ รับเชื่อพระเจ้าเมื่ออายุ 9 ขวบ เป็นสมาชิกที่คริสตจักรสิริวัฒนาเชียงใหม่ค่ะ พร้อมที่จะศึกษาเรื่องของพระเจ้าอย่างจริงจังเมื่อตอนที่อายุ 18 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาเทววิทยา คณะศิลปศาสตร์ วิทยาลัยพระคริสตธรรมแมกกิวลี มหาวิทยาลัยพายัพ มีประสบการณ์การทำงานที่มูลนิธิบ้านสบาย 1 ปี เป็นธุรการประจำบ้านดอกแก้ว สถาบันผู้สูงอายุแมคเคน 2 ปี รับใช้เต็มเวลาตำแหน่งผู้ช่วยศิษยาภิบาลคริสตจักรสิริวัฒนา 2 ปี และได้ย้ายมาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ภาคสนามของพันธกิจความหวังแห่งชีวิต มูลนิธิสยามสัมพันธ์พันธกิจ 1 ปีค่ะ ปัจจุบันรับใช้เต็มเวลาเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรสิริวัฒนาค่ะ คุณผู้ฟังกำลังสงสัยใช่ไหมคะว่าสตรีผู้นี้คือใคร คุณผู้ฟังคะ บุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้ก็คือ อาจารย์จิตทิวาพุ่มไสวค่ะ เป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรสิริวัฒนาค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมากระทั่งวันนี้ อาจารย์จิตทิวาได้รับผลกระทบอะไรบ้างและอย่างไร ไปฟังกันค่ะในช่วงบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ค่ะ
ช่วงบุคคลแห่งสันติสุข
My peace I give unto you.
สำหรับชีวิตส่วนตัวเลยนะคะก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะไปที่ไหนได้ตามปกติของเรานะคะอย่างเช่นจะไปเยี่ยมสมาชิกเราก็ต้องเกิดความคิดที่ว่าเอ๊ะบ้านหลังนี้เขาสะดวกใจให้เราเยี่ยมไหมหรือว่าคือเราควรไปเยี่ยมหรือเปล่าเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นในคริสตจักรนะคะก็คือว่าคริสตจักรจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรูปแบบการนมัสการซึ่งยอมรับได้เลยว่าตั้งแต่เป็นอนุชนขึ้นมาก็ยังไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะแล้วก็รวมไปถึงสมาชิกหลายท่านเขาก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมา50ปี60ปีหรืออะไรก็แล้วแต่ช่วงชีวิตของเขาเนี่ยเขาไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาก่อนที่จะต้องหยุดอยู่ที่บ้านแล้วก็ดูนมัสการผ่านทางออนไลน์แล้วก็บางคนก็จะต้องพึ่งพาสื่อออนไลน์เป็นส่วนใหญ่อะค่ะในการที่จะเข้าหาพระเจ้านะคะส่วนเรื่องการอบรมอย่างอื่นที่จะเข้ามาใช้ สถานที่ที่โบสถ์ก่อนหน้านี้เราก็ใช้มาตรการป้องกันนี้นะคะในช่วงโควิดยังไม่ระบาดหนักแต่พอโควิดเข้ามาระบาดหนักในเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ยก็คือว่าคริสตจักรของเราในเรื่องการใช้สถานที่ข้างนอกเข้ามาขอใช้สถานที่หรือแม้แต่ตัวของโบสถ์จะเปิดให้ใช้สถานที่สำหรับกิจกรรมของสมาชิกเองก็จะต้องเลื่อนไปหรือหยุดชะงักไปอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเรื่องรายได้ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าเลี้ยงดูให้ไม่ขัดสนเนาะแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือรู้สึกอึดอัดแล้วก็คือรู้สึกลำบากใจไปกับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้ด้วยรู้สึกลำบากใจไปกับเพื่อนของเราที่ได้รับผลกระทบจากครั้งนี้ด้วยนะคะบางรายนะคะก็ผลกระทบหนักสุดนะคะก็คือเขาก็ตกงานนะคะถูกให้ออกจากงานเพราะสถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้เขาเนี่ยก็ขาดรายได้ในการไปเลี้ยงดูหรือว่าจุนเจือครอบครัวในส่วนนี้ไป
คุณผู้ฟังคะ ไม่ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 จะอยู่กับเรานานแค่ไหน เราก็จะต้องอยู่กับมันให้ได้ค่ะ ให้เราไปฟังกันค่ะว่า อาจารย์จิตทิวาพุ่มไสวมีการปรับตัวเอง ปรับความคิด และวิธีการให้สอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิตทั้งในด้านส่วนตัว และด้านที่ต้องรับผิดชอบงานคริสตจักรอย่างไรบ้าง และในยามวิกฤตนี้ อาจารย์จิตทิวาได้รับความช่วยเหลือจากใครและที่ใดบ้างค่ะ
เราจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการนมัสการจากเดิมที่เข้ามารวมตัวกันที่โบสถ์สามัคคีธรรมที่โบสถ์ก็กลับกลายเป็นจะต้องนมัสการผ่านทางออนไลน์นะคะแล้วก็เราก็ได้รับความช่วยเหลือจากพี่น้องสมาชิกหลายๆท่านนะคะที่เขาก็มีภาระใจในการร่วมรับใช้ทางฝ่ายเกี่ยวกับมีเดียหรือว่าฝ่ายประชาสัมพันธ์และรวมไปถึงกลุ่มอนุชนนะคะที่ช่วยเล่นดนตรีให้กับคริสตจักรและรวมไปถึงผู้นำคริสตจักรอีกหลายท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนเบื้องหลังแล้วก็ที่ประทับใจนะคะก็คือว่ามีพี่น้องนะคะก็มีผู้สูงอายุที่อาจจะไม่สามารถเข้าสื่อออนไลน์ได้ด้วยตัวเองนะคะก็มีลูกหลานหรือว่าสมาชิกที่บ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็ไปอยู่ด้วยแต่ว่าไม่เกิน1คนนะคะที่เขาพาเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยที่เขาพกไปเนี่ยก็เปิดให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มีโอกาสที่จะร่วมนมัสการออนไลน์ผ่านช่องทางนี้ทั้งตัวของข้าพเจ้าเองแล้วก็ตัวของพี่น้องหลายๆท่านเลยก็ทางโครงการของรัฐบาลก็มีส่วนเข้ามาช่วยเหลือในพี่น้องหลายๆท่านเหมือนกันอย่างเช่นเป็นม.33 คนละครึ่งเราชนะนะคะเขาก็ได้รับความช่วยเหลือจากงบประมาณส่วนนี้ในการที่จะเอาไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในครัวเรือนนะคะมาเก็บไว้แล้วก็มาประทังชีวิตนะคะสามารถที่จะผ่านพ้นความอดอยากผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะส่วนหนึ่งเราพบปัญหาเรื่องการทำภารกิจนะคะแล้วก็ เราไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้สถานที่ในคริสตจักรได้นะคะในช่วงที่เกิดภาวะโรคระบาดแบบนี้นะคะดังนั้นอย่างเช่นว่ากลุ่มอธิษฐานในหลักๆเลยนะคะก็คือกลุ่มอธิษฐานในคืนพุธเนี่ยก็จะกลับกลายเปลี่ยนรูปแบบนะคะเป็นอธิษฐานผ่านทางแชทกลุ่มนะคะโดยจะเปิดกลุ่มอธิษฐานนะคะในระบบของ LINE นะคะแล้วก็จะเป็นการอธิษฐานแบบเรียลไทม์นะคะก็คือจะนัดหมายเวลาสมาชิกนะคะในการที่จะเข้ามาร่วมอธิษฐานพร้อมกันนะคะ
จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ จิตวิญญาณข้ากระหายพระเจ้าดุจดังกวางน้อยกระหายหาน้ำ ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์ ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็ง ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ข้ารักเธอทูล ทรงเป็นความปรารถนา แห่งจิตใจข้าที่อยากสรรเสริญพระองค์
คุณผู้ฟังคะ ผู้คนมากมายในประเทศไทยเรานั้นได้รับผลกระทบจากโควิด-19 เช่นกันค่ะ ไม่แตกต่างจากประเทศอื่น ให้เราไปฟังกันค่ะว่า แต่ละคนได้รับผลกระทบด้านใดกันบ้าง และมากน้อยแค่ไหน ไปฟังกันค่ะในช่วงเล่าสู่กันฟังค่ะ
ช่วงเล่าสู่กันฟัง
จากวิกฤตผลกระทบที่ได้รับก็มีหลากหลายด้าน เช่น การใช้ชีวิตประจำวัน การพบปะผู้คนที่เปลี่ยนไป และไม่สามารถกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดได้เหมือนเช่นเคยรวมถึงวิธีการเรียนของเด็กๆที่เปลี่ยนไปต้องเรียนที่บ้าน เพราะไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้ และผลกระทบอีกด้านหนึ่งก็คือเกี่ยวกับด้านค่าใช้จ่าย เพราะสามีมีอาชีพให้เช่ารถตู้และนำเที่ยว และผู้รับบริการมากกว่า 90% เป็นคนต่างชาติ ดังนั้นก็ขาดรายได้หลักของครอบครัว เพราะว่าสามีไม่สามารถทำงานได้ นี่ก็เป็นผลกระทบจากวิกฤตโควิดก็จะพบปะผู้คนน้อยลงและเท่าที่จำเป็น และป้องกันตัวเองตามคำแนะนำของหมอ เช่น ใส่หน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ รักษาระยะห่าง ส่วนปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายก็ใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง และหารายได้เสริมด้วยการปักเสื้อปกยอ และปลูกผักปลอดสารแล้วก็เอาไว้ขายบ้าง แล้วเอาไว้กินบ้าง และคอยให้กำลังใจคนในครอบครัว โดยเฉพาะสามีที่ไม่ได้ทำงาน ไม่ให้เขาคิดมาก ไม่ทำให้เขารู้สึกกดดัน แล้วจะบอกกับเขาเสมอว่า ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนของเส้นทางชีวิต เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เราจะคอยอยู่เคียงข้างกัน เราผ่านอะไรอะไรมาขนาดนี้แล้ว ครั้งนี้เราก็ต้องผ่านมันไปได้
ด้วยตัวผมเองนะครับเนื้องานของผมเป็นงานเกี่ยวกับส่งออกนำเข้านะครับเจอปัญหาหลักๆหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของเข้ามาจากต่างประเทศหรือว่าการส่งออกของมีการดีเลย์ล่าช้าจากการส่งของจากขนส่งบ้างนะครับทำให้งานเราต้องหยุดชะงักแล้วก็พอโควิด -19 เข้ามาในประเทศนะครับอย่างแรกเลยที่ต้องปรับก็คือต้องหยุดงาน work from home ด้วยลูกน้องหลายๆคนก็ต้องแบกภาระเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างไว้นะครับอย่างแรกนะครับเราต้องคุยกับลูกค้าถึงปัญหาที่เราเจอก็บอกตามตรงนะครับว่าตอนนี้เราไม่สามารถนำของเข้าจากจีนได้เพื่อที่มาผลิตแต่เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายเราก็สามารถนำของเข้ามาได้ก็เร่งส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าก็เข้าใจเป็นอย่างดีเพราะบางประเทศที่เราส่งออกไปลูกค้าก็เจอวิกฤตโควิดเหมือนกันนะครับลูกน้องที่เจอวิกฤตโควิดหรือว่ามีภาวะเสี่ยงอะไรต่างๆเราก็แบ่งบางส่วนเป็น work from home บ้างนะครับส่วนคนที่เป็นหน้างานผลิตแล้วก็ต้องจัดสรรแล้วก็วางแผนงานให้ดีขึ้นครับ
สันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou
คุณผู้ฟังคะ ให้เรากลับมาฟังประสบการณ์ของอาจารย์จิตทิวาพุ่มไสว ศิษยาภิบาลคริสตจักรสิริวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ของเราในวันนี้กันต่อนะคะ ในสถานการณ์โควิด -19 ที่ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะคุณผู้ฟัง อาจารย์จิตทิวายอมรับว่ามีความกลัวและวิตกกังวลเหมือนคนทั่วไปค่ะ แต่เมื่อชีวิตของอาจารย์ติดสนิทกับพระเจ้าวันต่อวัน อาจารย์จึงได้รับกำลังและเรี่ยวแรงจากพระเจ้าค่ะ เดินหน้าขับเคลื่อนเป็นผู้นำคริสตจักรที่เข้มแข็ง นำสมาชิกร่วมกันกับสมาชิกมุ่งมองที่พระเจ้า และละสายตาจากปัญหาต่างๆ ฝากทุกปัญหาไว้กับพระองค์ค่ะ ทุกการกระทำของอาจารย์จิตทิวา ส่งผลให้อาจารย์ดำเนินชีวิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยความชื่นชมยินดี และมีสันติสุขในใจค่ะ
ช่วงนี้เราจำเป็นที่จะต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะเพราะว่าแน่นอนถามว่ากลัวโรคระบาดนี้ไหมด้วยความเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็ต้องมีบ้างแหละนะคะในการกลัวในความกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่จะช่วยให้สิ่งเหล่านี้หายไปได้ทำให้ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็มาใช้ชีวิตต่อได้นะคะก็คือพระวจนะคำของพระเจ้าและการใช้เวลากับพระเจ้านะคะแล้วก็ที่ย้ำเตือนสมาชิกคริสตจักรแล้วก็รวมไปถึงเป็นข้อพระคัมภีร์ประจำสำหรับช่วงสถานการณ์นี้นะคะก็คืออิสยาห์บทที่40ข้อที่31นะคะพระเจ้าจะทรงเสริมกำลังและเรี่ยวแรงเราใหม่นะคะเหมือนเราจะผงาดขึ้นใหม่นะคะเหมือนกับนกอินทรีนะคะเราจะมีกำลังที่จะสามารถต่อสู้และสามารถที่จะฟันฝ่าสถานการณ์ครั้งนี้ไปได้ เราเชื่อพระเจ้าแล้วก็เราใช้เวลาติดสนิทอยู่กับพระวจนะคำของพระองค์แน่นอนค่ะว่าพระวจนะคำของพระองค์ในทุกๆตอนทุกๆวันที่เราได้รับเนี่ยจะช่วยเป็นเรี่ยวแรงจะช่วยเสริมกำลังใจให้กับเราสามารถที่เรานั้นจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้และไม่แน่นะคะว่าเราอาจจะได้ความคิดใหม่ๆนะคะในการที่จะลองปรับเปลี่ยนชีวิตของเราจากที่เรากลัวกังวลในตอนนี้เนี่ยเราอาจจะลองปรับเปลี่ยนเข้าสู่วิถีชีวิตในแนวใหม่ซึ่งอาจจะพาเราไปสู่โอกาสหรือว่าความสำเร็จก็เป็นไปได้นะคะแน่นอนค่ะว่ากำลังใจจากพระวจนะคำของพระเจ้าและรวมไปถึงความคิดแง่บวกนี้สำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้ขอสันติสุขนะคะอยู่กับเราทุกคนนะคะ
คุณผู้ฟังคะ เวลาของรายการ PeaceBeWithYou ใกล้จะหมดลงแล้วค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์และแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตจากบุคคลแห่งสันติสุขของเราในวันนี้นะคะ ทางรายการ PeaceBeWithYou ต้องขอขอบคุณอาจารย์จิตทิวาพุ่มไสว ศิษยาภิบาลคริสตจักรสิริวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ ที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ข้อคิดดีๆในวันนี้ด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะ หากคุณผู้ฟังมีใจที่เหนื่อยล้า ใจที่ทนทุกข์ลำบาก ขอให้คุณผู้ฟังได้ใช้เวลาเข้าหาพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นน้ำแห่งชีวิตของเราค่ะ เมื่อเรามอบกายถวายชีวิตและยอมจำนนกับพระองค์แล้ว เราจะมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่ถูกหล่อเลี้ยงโดยพระองค์ ใจที่กระหายและใจที่เหนื่อย จะกลับกลายเป็นใจที่เต็มล้น และเป็นใจที่มีพลังค่ะ พระธรรมยอห์นบทที่ 7 ข้อที่ 37 ถึง 38 ได้กล่าวไว้ว่า ในวันสุดท้ายของงานเทศกาลซึ่งเป็นวันใหญ่นั้น พระเยซูทรงยืนและประกาศว่า ถ้าผู้ใดกระหาย ผู้นั้นจงมาหาเราและดื่ม ผู้ที่วางใจในเราตามที่มีคำเขียนไว้แล้วว่า แม่น้ำที่มีน้ำธำรงชีวิต จะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น วันนี้หมดเวลาของรายการสันติสุขอยู่กับคุณ PeaceBeWithYou แล้วนะคะ คุณผู้ฟัง สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากของชีวิต และต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของปัจจัยต่างๆที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต เช่นอาหารของใช้ประจำวัน คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ เป็นกรณีพิเศษค่ะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 ส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะ โดยส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะ หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข 053-242-654 และหมายเลข 053-260-627 ค่ะ ทางทีมงานจะพิจารณาในการส่งมอบสิ่งของต่างๆ ให้ตามความเหมาะสมและตามที่จำเป็นค่ะ วันนี้ดิฉันดร.จริยาสอนมยุรา และทีมงานเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วนะคะ พบกับเรื่องราวดีๆ และบุคคลแห่งสันติสุข Person of Peace ที่จะส่งถ้อยคำแห่งความหนุนใจ และเป็นผู้มอบสันติสุขของพระคริสต์ให้กับคุณผู้ฟังในครั้งต่อไปค่ะ ขอสันติสุขดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกๆวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมา อยู เสมอ ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้า พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง